สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน เจอกันในป่าอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ต้อพาทุกคนหาเก็บเห็ดในป่า แล้วก็ป่ามื้อนี้อาจสิเป็นหนาวๆ จักหน่อยเนาะค่ะ อากาศเย็นเนาะค่ะ 4 องศา แล้วก็มือก็สิแข็งๆ จักหน่อยนะคะ ในการเก็บเห็ด อากาศก็สิฝนตกรินแน่ๆ หรือว่าหมอกเป็นฝนตกรินค่ะ แต่กะต้อก็พาทุกคนหาเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ ไปลุยกันในป่าค่ะ เป็นเพื่อนต้อหล่าพาลุยนะคะ ต้อหล่าพาเพลินค่ะ ไปค่ะ ลุยไปนำกัน ต้อได้ยินเสียงน้ำตกพี่น้อง ดูสิคะ บรรยากาศ น้ำตก เสียงดังมาก ต้อสิตามหาน้ำตกว่าอยู่จุดตรงใดเนาะค่ะ สิเจอบ่เนาะเนาะ ไปนำกันกับต้อจ้ะ รู้สึก โอ้ เห็นแล้วน้ำตกอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำค่ะทุกคน เป็นแม่น้ำ เป็นคลองน้ำสวยงามมากเลยจ้ะพี่น้อง พาทุกคนเก็บเห็ดอยู่ตรงมอสขาวนะคะ มอสขาวตัวนี้สิสวยงามมากจ้ะ สวยสุดๆ ตรงนี้เห็ดสิเน่านะคะทุกคน ต้อพาทุกคนมาชมบรรยากาศจักหน่อยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ต้อพามาดูฝั่งข้างหน้าพุ้นนะคะ ที่เป็นน้ำตกนะคะทุกคน ต้อจะให้ดูค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ได้ไหมเนาะ เห็นไหม แป๊บนึงนะคะทุกคน นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคน พุ้นอยู่ฝั่งนู่นนะคะ มันจะไหลลงมาจากเขาลูกนั้นนะคะทุกคนค่ะ เห็นบ่จ๊ะนั่น สวยงามมากค่ะ โอเคค่ะ กลับมาที่เดิม ไปค่ะ กลับมาที่เดิมแล้วค่ะ ชูบไวจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> โอเคจ้า พาทุกคนไปชมน้ำตกวังหนึ่งจ้ะ น้ำตกอีกฝั่งหนึ่ง ภาพอาจสิบ่สวยจักหน่อยเนาะค่ะ ที่ต้อเฮ็ดเบิ่งน้ำตกให้เบิ่งนะคะ แต่ก็จะเห็นบรรยากาศนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของป่าเนาะค่ะ เสียงน้ำตกดังแฮงมาก ดูค่ะ เห็ดเหลือง อุ้ย มันกรอบ จับแฮงบ่ได้เลยจ้ะ อันขาข้างในมันเป็นโพรงแฮงนะคะพี่น้อง มันเลยแตกออก จับนิดจับน้อยก็แตก ถิ่ม เอาใส่ตะกร้าจังซี่กะ คันมันถือไปคักๆ กะ ไอ้ย่อลงสิกะมุ่นดีพี่น้อง มันแตกไวปานเนี่ย มันหลายอยู่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ทางพุ้นเต็มอยู่ ไปเก็บเลย เอ้ย ได้บ่
บ่
ได้ เอี้ยก็ได้ส่ำนั้นล่ะ
ขาตั้งกล้อง
ดีแล้วไม่ต้องได้โทรหากัน
เขาโทรหาเรานะคะ
กำลังจะ เอาอย่างนี้เลยนะ ทีหลังอ่ะ กล้องขาเนี่ย ได้ทุกรูปแบบเลย แต่มันเสียอยู่อย่างเดียว มันยืดขึ้นสูงไม่ได้ แต่เราก็ใส่ปากตะกร้าไง ไลฟ์ ไลฟ์หรือเปล่าเนี่ย วันนี้ไม่ไลฟ์เหรอ
วันนั้นไม่มี
เตี๋ย เห็นเห็ดมาดามแล้วตั้งอยู่ในข้างคลองอ่ะ เห็นแล้ว อ๋อ พี่ก็เอาไปเห็ดไว้ในรถละ เออ ไม่ มันก็ต้องทำใจ
มือมันไม่นิ่งอ่ะ มือมันเหมือน นิ้วมันเหมือนไม่มีแรงหนีบ
จริงๆ วันนี้อะมันอากาศไม่หนาวนะ แต่ทำไมมือมันเย็นน่ะ
มันหนาวกว่าเมื่อวานแต่พี่ต้อ
โอ้ เมื่อวานมัน 7 องศามัน แต่ว่าพี่ชอบอากาศแบบนี้ไง แต่ว่ามันมือมันแข็งเนี่ย เห็นไหม มันหนีบไม่ได้
คลิปประวัติศาสตร์ด้วย เก็บด้วยกันมาหลายปีแล้วยังไม่เคยนั่งจุ่มหัวกัน
เออ มีวันนี้ใช่ไหม <laughs> เพราะว่ามันอากาศมืดไง
ครึ้มๆ ทั้งวัน
แล้วป่าตรงนี้เราก็ไม่เคยมา ถ้าจะมาเราก็มีอารักขามาด้วย
เออ ถ้าเก็บทันเนี่ย
ฮะ
เอารถ 10 ล้อมาขนนะเถอะ ได้ประมาณ 10 ตะกร้าเขียวอ่ะ
ป๊าด
ก็เลยป๊าด เราเอาคลิปนั้นไปขายกับรจนาด้วย เราสองคนมอง
เอาขาไอ้นี่ใช่ไหม เอาเลย ตัวนี้มันจะดีกว่า พี่ลองแล้ว เราไม่ต้องมาคุมอะไรนะ ไอ้ มันหินเยอะอะไรที่นี่มันหินเยอะ ต้องเสียงดังหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าคุยกับมาดาม เป็นในรอบละรอบที่เราได้เก็บเห็ดไปด้วยกัน ทุกคนดูเห็ดนะคะ ทุกคน พุ่นจ้ะ ไหลเป็นทางไปพุ่นนะคะ พี่น้อง ไหลเป็นทางไปพุ่น ทางนี้ก็เต็มคือกันนะจ๊ะนั่น เต็มอยู่พุ่นจ้ะ เบิ่งหน่อยค่ะ เต็มเต็มอยู่ แต่ว่าบัดนี้บ่ย้านป่าแล้วค่ะ ฝั่งหนึ่งกำลังโทรหามาดามว่าให้มานี่ เพราะว่าอยู่ในป่าคนเดียวมันก็ฝนล้นลงเม็ดกะเสียวน้อยอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ คือเสียวนี่บ่แม่นหยังดอกค่ะพี่น้อง มันวังเวงเนาะจ้ะ <laughs> เพราะว่ามื้อนี้ต้อกับมาดามอันพากันขับรถเข้ามาในป่าไกลอยู่เด้พี่น้อง ในลึกอยู่นะคะ ลึกอยู่ ดึงไปซะละละเบิ่งหนึ่งค่ะ ดึงไปแล้วก็ได้เอาถิ่มเบิด เอาบ่ได้ คืออยากดึงนะคะพี่น้อง <laughs> มันเป็นการเห็นแล้วมันเขียวก็ต้องดึงขึ้นมาก่อน นี่ค่ะ อ่อนๆ สิโอเคอยู่